นี้มาไลฟ์ครับผมเกิดหลังจากที่ว่าไม่ได้อัดคลิปไม่นานก็เพราะว่าขี้เกียจครับผมก็วันนี้ก็กลับมาไลฟ์กันอีกแล้วนะครับ มาไลฟ์กันนะครับ นะครับไม่ได้อัดคลิปตั้งนานครับผมมาไลฟ์ครับ ก็คือว่าครับ จะเขียนว่าอะไรดีครับ เอาเป็นว่านะครับ ผมก็จะเขียนว่าอันนี้ด้วยกันครับ L เอาอะไรนะ เอาตัวใหญ่ดีกว่าครับผม LIVE ใครอยากเล่นกับผมเข้ามาได้เลยครับ ให้พิมพ์ว่า FC กับเพื่อนนะครับ เป็นภาษาไทยครับ สามารถเข้ามาได้ครับ เป็น skin นะครับผมสามารถ จับจ่ายใช้สอยกันได้นะครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าทำไงก็มันอัปเดตนะครับ สามารถจับจ่ายใช้สอยกันได้ครับ ต่อไปก็ไปเลยครับเริ่มเลยครับ นี่ตัวที่ผมที่ชื่ออะไรเนี่ยโอ้โหแบบเป็นไรเฮ้ยระวังครับนะครับ อาจจะมีเพื่อนผมบอกมานะก็ได้ครับเพราะผมบอกเพื่อนไปว่าบอกว่าผมบอกเพื่อนไปว่าถ้าเกิดอยากเล่นกับผมนะครับ ให้พิมพ์คำว่า FC นะ พิมพ์อย่างนั้นแหละครับเพราะว่ามันจะได้รู้นะครับ คือเพื่อนผมแต่ก็ เขาอาจจะไม่เข้ามาก็ได้ครับ บางทีเขาไม่พิมพ์เลยก็ได้ครับ <laughs> นะครับไลฟ์วันนี้นะครับ เล่นหลาย ๆ นาทีครับผม ก็อาการ.io ครับ ต่อไปเราจะต่อด้วย Sledger ครับ ไม่เอาดีกว่าครับ อาการทั้งวันแหละครับ <laughs> นะครับ ยังเก็บบ้าบออะไรไม่ได้เลยครับ คือผมใช้เป็นปากกาด้วยกันเนี่ย คือเราต้องไลฟ์ทั้งวันครับทำไมผมสาเหตุผมต้องไลฟ์ทั้งวันนะครับเพราะ ไม่ได้อัดคลิปมาหลายวันครับ ผมจะอัดคลิปให้มันทดแทนเวลาไปก็คือผมจะไลฟ์ครับ ตายแล้ว มันคือโทรศัพท์ครับผมมันจะไม่ง่ายเหมือนในคอมครับผม ในคอมคือมันง่ายนะครับก็ ยังไม่มี skin เลยผมขอเก็บก่อนนะอุ้ยอะไรเนี่ย อะไรอ่ะเนี่ย คือแบบว่าที่ผมพิมพ์ต้องพิมพ์ไลฟ์เพราะว่าไม่รู้จะพิมพ์ตัวอะไรแล้วมันแบบคือ แบบ เพื่อนก็น่าจะเห็นด้วยเพราะว่า ตอนนี้เพื่อนอาจจะกลับมาก่อนผมก็ได้นะครับ ก็ เคี้ยวมาฝรั่งเลยครับได้ยินเสียงจับเจ้า <laughs> ก็อาจจะได้ แบบเนี่ยนะ อาจจะกลายเป็นว่าคนอาจจะเห็น ที่เขียนว่า FC ก็ได้ครับบางที เขาอาจติดอันดับแล้วก็ได้ครับ แต่ผมไม่เห็นครับผม คือตอน ผม คือจะจ่าเลยนะครับ ก็คือแบบคุณเริ่มใหม่มาคือ จะจัดแน่ๆครับ ว่า คุณต้องติดอันดับโหลแน่ อันนี้ครับยังไม่มีใครครับผม นี่เป็นเกมนะครับ เรียนรู้นั่นเองครับ สามารถเล่นได้นะครับ อะไรกัน50 บาทนะครับ อันนี้อันดับครับผม มัน คือเราไม่สามารถหาเพื่อนเราได้ คือเราต้องหาจากในนี้เอาก็พอนะครับนะเราจะไลฟ์กันยาวๆครับ ยาวๆครับผมเนี่ยเราจะไลฟ์ไม่นานนะครับ เพื่อเป็นการแบบว่าผมเล่นไม่ถนัดนะครับเป็นในโทรศัพท์นะมันจะไม่สามารถเล่นเก่งได้ครับ จริงครับ เล่นไม่ถนัดเลยครับในโทรศัพท์นี่โดดเลยนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ครับมีการอ๋อใช้นิ้วนี้ดีกว่า <laughs> ครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็ยังไม่ได้ทำเสียง sound effect อะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าก็เรียกได้ว่าขี้เกียจเหมือนเดิมนะครับ ก็ถ้าอยากให้ผมทำนะครับ ก็สามารถแบบพิมพ์มาได้นะครับก็พิมพ์บอกมาได้นะครับ อีกไม่นานนะครับ ผมก็จะเล่นเกม ถ้าเกิดมีเวลาว่างถ้าเกิดแบบผมไม่ขี้เกียจต่อไป ผมก็จะตัดต่อก็ได้ครับ ผมอาจจะไปเล่นเกมแบบว่าไอ้พวกแบบฆ่าบอสผจญภัยอะไรนะครับ เอางี้ดีกว่าครับเดี๋ยวผมจะเอาไงดีครับ ผมจะหาเกมที่มันน่าเล่นนะครับ ก็ใน Play Store นี่แหละ แล้วก็ถึงด่านบอสนะครับ ก็สามารถแบบบอกผมได้นะครับ ก็พิมพ์เข้ามาเลยว่า ผมจะบอกผมจะไว้ใน Facebook นะครับว่า ผมจะโพสต์ไว้ใน Facebook นะครับ ก็ ให้นะครับ ให้บอกผมบอกเลยนะครับ บอกว่า ผมจะบอกว่า ให้พี่พิมพ์ว่า ให้พิมพ์ช่วยพิมพ์ชื่อเกมที่ผมบอกไว้ให้นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า ฆ่าบอสด้วยอาวุธชนีนะครับ จะบอกให้ใช้อะไรก็ได้นะแต่ว่าต้องดูเกมก่อนครับ ถ้าไม่มีเดี๋ยวผมจะโพสเดี๋ยวผมจะบอกไว้อีกทีนะครับ ก็คือพิมพ์แบบคอมเมนต์บอกไว้เลยนะครับ ก็เก็บนี้ครับ ก็ดีก็ผมจะพิมพ์บอกไว้ครับ แต่ว่านะจะเล่นยาวๆเลยนะครับ ก็มันก็น่าเบื่อเหมือนกันนะอันน่ะนะมันเล่นยากครับ คือที่ผมยังไม่ได้ลงคลิปในคอมนะครับ ด้วยที่ว่ามันเป็นอะไรที่แบบ ครับทำไมผมถึงพิมพ์ ตอนนี้ยังไม่เจอที่พิมพ์ว่า FC เลยนะครับก็ ครับ ตายยังไม่เจออีกเลย โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าด้วยที่ว่าเราไลฟ์ไงเอ้ยเราไลฟ์นะครับไลฟ์เป็นไลฟ์ครับ เป็นไลฟ์ครับไลฟ์ยังไม่ live stream ครับ ยังไม่ live stream นะครับ ก็ยังไม่ได้มีเกมอะไรน่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเอางี้ดีกว่าครับ เดี๋ยวผมหาจุดบกพร่องก่อนครับว่า เดี๋ยวถ้าผมอัดคลิปในคอมได้แล้ว ผมจะบอกว่าคลิปแรกนะครับ ก็คือคลิปนี้เลยครับ Overwatch ครับผม ผมจะเล่น Overwatch ในด่าน นะ Quest Play ครับผม รอบเดียวนะครับ ในด่าน Quest Play ที่ว่าเราจะเล่นเป็นตัวที่ ก็พิมพ์กับเดี๋ยวผมทำได้เมื่อไหร่ผมจะอาจไม่ทำตลอดชีวิตเลยก็ได้คลิปโทรศัพท์ตลอดเลยก็ได้นะครับ ผมจะบอกไว้ว่า อยากให้ผมเล่น Overwatch ตัวอะไรนะครับ บอกตามตรงครับ มันต้องพิมพ์กันมาแน่นอนครับ เกนจิครับผมเป็นตัวที่แรงครับ พิมพ์แน่ครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็ยังไม่เห็นเพื่อนๆของผมเลยนะครับ ที่พิมพ์มา FC นะครับ เพราะว่า เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ คือว่า มันมีคนพิมพ์บ้าๆบอๆนะ คือมัน FC เนี่ย มันจะไม่ยากหรอก คือมัน โอ้ยมันใหญ่น่าดูเลย คือไอ้แบบนี้ต้องใหญ่นะครับผมก็จะแยกร่างว่าใหญ่โอ้โหต้องใหญ่นะครับผมก็มันก็ต้องใหญ่อยู่แล้ว อีกแล้ว บอกว่าผมเคี้ยวหมากฝรั่งอยู่นะครับได้ยินเสียงจับๆขอโทษครับ วันนี้เราจะมาอ๋อครับผมจะมาเอางี้กันครับ เราจะมาซื้อ skin กันนะครับเป็น skin ต่างๆนะครับ มากมายครับ อันนี้เลเวล มีการบอกแล้วเลเวลนะครับอ๋ออันนี้ก็แพงนิดนึงนะครับ ก็เติมเลยครับ <laughs> บอกตามตรงเติมครับอันนี้ก็ยังมาซื้อไม่ได้สัก skin เลยนะครับ ไม่สามารถทำ เพราะฉะนั้นน่าทำบ้านเลยครับ อันนี้เป็น XP ครับคูณได้ครับ นะครับ อย่าลืมท่องด้วยนะครับ คูณอ่ะ อย่าลืมท่องด้วย <laughs> เอ้าโถลืมเล่นเลย โอเคครับ ก็วันนี้จะไลฟ์ไม่นานนะครับ เพราะมันน่าเบื่อครับผม เดี๋ยวถ้า live Overwatch นะครับ ผมจะไลฟ์สักประมาณ เนี่ยนะคือชั่วโมงเดียวผมก็เลิกนะครับผมจะเล่นตอบไม่รู้สิครับ ผมขอคิดเวลาก่อน คือไลฟ์ผมจะไลฟ์ทุกๆวันเสาร์นะครับผมไลฟ์ทุกๆวันเสาร์เท่านั้นนะครับผม จะไม่ไลฟ์วันอื่นอีกแล้วจะไลฟ์ทุกๆวันเสาร์เท่านั้นนะเท่านั้นนะ เท่าวันเสาร์เท่านั้นนะจะไลฟ์ทุกๆวันเสาร์เท่านั้นน่ะ มันเป็นวันที่แบบคนส่วนใหญ่มันจะไลฟ์กันนะเพราะมันเป็นวันที่เด็กๆเขาหยุดเรียนกันใช่ไหมเขาแบบจะมาดู live live นี่คือแบบเล่นเกมด้วยกันนะครับ คือแบบพูดคุยกันได้แต่ผมพูดไม่ได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็คือว่าไลฟ์เนี่ย มันก็เหมือนกับว่าแบบเล่นเกมด้วยกันแหละมั้งครับ มันเหมือนแบบ ไว้บอกไว้ก่อนนะครับว่าจะไลฟ์แต่อันนี้ไลฟ์เพราะว่าเรายังไม่ได้จัดเวลา <laughs> ก็อีกเดี๋ยวอีกหน่อยจะจับเวลานะครับผมก็ จะ live นะครับ อีกหน่อยนะครับ อาจจะไลฟ์1 ชั่วโมงเลยก็ได้นะครับ แต่ผมก็ขี้เกียจไลฟ์เหมือนกันนะเพราะมันเป็นแบบมันเหมือนแบบเราต้องพูดตลอดเวลาทั้ง1 ชั่วโมงเลยเพราะแบบเริ่มขันแล้ว ตอนนี้เราไลฟ์ก็ไลฟ์ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ตอนนี้มันไม่เจอคำว่า FC นะครับเพราะมันหายากนะครับ ก็พอ10ถึง10นาทีเสร็จปุ๊บเราจะปิดคลิปนี้ทันทีครับ มันก็เหมือนคลิปทั่วๆไปเลยนะครับ แต่ว่ารู้สึกมันนานขึ้นนะครับเนี่ย เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคนะครับ ขอเมื่อ10นาทีเดี๋ยวผมจะหยุดการไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะหยุดไลฟ์เลยนะครับเพราะผมขี้เกียจแล้วนะครับผมว่ามัน io มันเป็นเกมที่ว่าเราสามารถเจอกับเพื่อนได้ แต่เราต้องนัดเพื่อนไว้ก่อนนะครับ ถ้าไม่นัดอ่ะเออเกิดอะไรขึ้นถ้าเราไม่นัดอ่ะ ถ้าเราไม่นัดกับเขาไว้ ถ้าเกิดเราไม่นัดกับเขาไว้เนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือครับ เขาก็ไม่รู้ครับ เขาก็ไม่สามารถในนี้นะครับ หรือไม่ครับพิมพ์ในเฟซบุ๊กครับผมรอบนี้ไม่ได้กินคนเลยเฮ้ยไม่กินคนนี้สักคนหนึ่งเลยดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันติดไปไหมได้แล้วได้แล้วได้แล้วอุ้ยมันยิงหมันยิงผ่านมันโอ้โหก็นะครับ ก็จบคลิปคิวนั่นนี้นะครับสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับ ก็พิมพ์ได้เลยนะครับว่า agar.io นะครับก็สนุกเหมือนกันนะครับ มันเป็นเกมที่แบบ เราเพราะว่ามันแบบ จุดกรูดีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ bye bye ครับผมเออเดี๋ยวนี้เลยเนี่ยขอแวะนู่นหน่อยครับอ๋อเป็นของขวัญนะครับผม ก็คลิปนี้ bye bye นะครับผมก่อนจบคลิปนะครับ ผมสปอนเซอร์นะครับ กับร้านเกม GG Key Store นะครับ ใช้ง่ายดีนะครับ คือแบบ คือว่ามันใช้ง่ายดีนะครับ มันก็แบบไงนะ แค่แบบเราบอกเรากดเราเติมเงินใช่ไหมแค่เติมเงินสั่งซื้อรับโค้ดได้ทันทีตลอด 24 ชั่วโมงนะครับนะข้างหน้าคือเกมนี้ครับผม Subway ครับผม ข้างหน้าคือเกมนี้แน่นอนครับ เราจะเล่นในตัวของเจ้าหญิงหิมะคนนี้นะครับอ่ะคลิปนี้จะซื้อไว้ให้ดูก่อนนะครับ ครั้งหน้าเราจะเล่นกันนะครับนะผมจะซื้อไว้ให้ดูก่อน จะซื้อแล้วจะซื้อแล้วเนี่ยยังงงอยู่เลยตัวเองซื้อยัง เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนนะครับ ถ้าผมซื้อไว้แล้วนะครับ ก็นะครับ ผมจะอันนี้ให้ดูนะครับอะไรโอ้เราสามารถอะไรเฮ้ยอะไร ของเหรอโอเคนะเดี๋ยวผมกลับไปดูก่อนนะครับ มันคือมันอ้าวผมซื้อไปแล้วนี่ครับ นี่ครับตัวนี้ครับมันเราต้องปลดล็อกตัวนี้นะครับ แพงเหมือนกันนะเป็นหมื่นเลยครับ จริงๆก็เป็นหมื่นมากเลย โอ้เติมตังค์ก่อนนะครับอุ้ยอันนี้ก็สวยดีนะครับ นะครับ อันนี้ใช้กุญแจ30เลยนะมันที่เกิดใครสงสัยนะครับ ก็คือซอมบี้นะครับ มันยังไงครับ ใครสงสัยอะไรบ้างครับ ก็คือว่า เนี่ยอันเนี้ยคือมันทำบ้าอะไรไม่ได้ครับเออไม่ใช่ คืออันนี้ครับเราต้อง login เข้า Facebook นะครับ แต่อันนี้นะครับเป็นตัวที่ได้ยากมากๆเลยครับ ก็คือโอกาสจะ1เปอร์ถ้าเกิดเรารวยอย่างนี้นะครับเราเปิดอะหนึ่งโอกาสหนึ่งใน ไม่รู้นะครับ มันได้ยากมากครับ คือถ้าสมมติว่าถ้าเกิดโอ้ไงอะต้องถ้าเกิดกล่องนึงแล้วมันได้พอดีเป๊ะอะแสดงว่าคุณต้องเปิด500กล่อง แต่ถ้าเกิดกล่องนึงแล้วมันได้100อันเนี่ยคือคุณก็ได้เลยนะครับ ก็เปิด5กล่องก็ดวงดวงๆไปนะครับ เรื่องของสเก็ตบอร์ดนะครับ มีสเก็ตบอร์ดอยู่อันเดียวครับ อาจจะไม่สงสัยครับ อันนี้ครับ ก็คือเป็นอย่างนี้ครับสเก็ตบอร์ดไม่อันเดียวดิ มันมีอะไรอันอยู่ ก็คือว่า ผมซื้อให้ดูเลยครับ มันก็แค่20,000เองครับ มันถูกๆครับ <laughs> นี่ครับอย่างนี้ก็ใช้กุญแจร้อยหนึ่งปลดแต่อันนี้ครับมันแพงครับผมเพราะมันสามารถบินได้นะครับ มันเหมือนมันกางปีกได้ แต่อันที่น่าจะมาใหม่กับอันนี้นะครับ น่าจะเป็นอันนี้มากกว่าครับ นี่ครับซื้อแล้วนะครับซื้อให้ดูเลยครับ ก็มีไลฟ์มีแบบมีแนะนำของนอกแป๊บก่อนนะครับ เออไม่ใช่อันนี้ดีกว่าครับเนี่ยใช้อันนี้อ๋อเนี่ยเปิดไป ก็สามารถ
รู้จัก
ก็สามารถนะครับเข้ามาเล่นกับผมได้นะครับ ก็สำหรับเกมแรกที่ผมจะไลฟ์นะครับ ก็คือเกมที่มันเล่นออนไลน์ครับ Stranger นั่นเองนะครับ จะไลฟ์วันเสาร์นะครับ วันเสาร์ก็3 โมงนะครับเพราะตอนนี้กลับมาจากโรงเรียนเพราะวันเสาร์มันนี่ตั้งเวลาผมว่าไลฟ์ก่อนเพราะว่ามันหลายคลิปไม่ได้หลายคลิปมากเลย แต่ผมอยากไลฟ์ครับ ก็3 โมงนะครับ3 โมงตรงเลยนะครับ ผมไลฟ์เกมนะครับสำหรับวันนี้นะครับสำหรับนะครับ วันนี้นะครับ ก็สปอนเซอร์เหมือนเดิมครับ กับร้านเกมนะครับ ที่ผมบอกไปแล้วนะนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ใครอยากให้เล่นเกมเนี้ยก็ได้นะโอเวอร์ซูชิอะไรไม่รู้เนี่ยคือมันก็หนุกเหมือนกันนะครับก็ซื้อไม่หมดเหมือนกันเนี่ยนะครับ ไม่อยากให้เล่นเกมไดมอนด์ก็ได้นะครับ อยากให้โชว์สเต็ปเทพก็ได้นะครับ มือผมเร็วมากครับ บอกตามตรงมือผมเร็วมากครับ เดี๋ยวบอกเดี๋ยวสอนเทคนิคเลยกันนะครับนะครับ เราจะไปหลาย ๆ เกมนะครับ ไหนนะครับ เอางี้ดีกว่า เล่นไปเลยคลิปเนี้ย เอาให้ยาวๆเลย เอาเล่นไปเลย โอเค ไม่ต้องคลิปหน้าละ ไอ้ซับแบที่ผมบอกว่าจะเล่น